รบกวนนี้นะครับเดินผ่านไปมานะดูก้มดูข้างล่างนะสายไฟมัน
ก็ใส่ถุงดำที่เสาจุดต่างๆนะครับ
ศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิในพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต สังฆังสรณังคัจฉามิ ภะคะวะโตอะระหะโตสัม ทุติยัมปิธัมมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนาอัมหากัง ทีฆรตัง
สูงของว่า หากมีสิ่งประการใดที่ บกพร่องให้ความสะอาดท่านจะไม่ทั่วถึง ไม่ว่าจะได้ก็แล้วแต่ เพราะห้าสิบแปดปี เราก็เพิ่ง เราดูนะ ท่านไหนที่ช่วงเช้าติดตามด้วย
หนึ่งสองสามค่ะ
เจ้าภาพ ผมท่านตัวแทนเจ้าภาพก็ต้องกราบบังคม ตอนนี้ผู้ใหญ่ชูชาตินะ ผู้ใหญ่สุรพลนะ ก็กำลังถ่ายรูป